นั่งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งเลจ้ะแล้วก็หยุดใจนิ่งนิ่งไปที่ศูนย์กลางกายให้ใจหยุดใจนิ่งนิ่งให้ใจใสใสํำใจใ,ให้หยุดนิ่งนิ่งทำตัวของเราให้สบายทำใจของเราให้มันสงบ ให้มันหยุดที่มันนิ่งหลักวิชาก็มีอยู่เพียงแค่นี้แหละแต่ก็มักจะทำกันไม่ได้พอถึงเวลาจริงๆแล้วก็จะไปแสแวงหาวิธีการในตัวขงตัวเองซึ่งมันเสียเวลาไม่ว่าเราจะหาวิธีการอย่างไรก็ตามแต่ตอนที่จะได้ผลเนี่ย มันก็ต้องหันกลับมาทำตัวให้สบายทำใจให้มันสงบเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จใจหยุดน่นหลับถึงจะเป็นตัวสำเร็จแล้วก็ต้องพอดีพอดีพอดีเอาอะไรเป็นเกณฑ์ก็เอาความพึงพอใจของเราเป็นเกณฑ์ซึ่งเราจะรู้สึก ด้วยตัวเราเองว่าเราตึงไปไหมเราหย่อนไปไหมถ้าตึงร่างกายก็จะบอกเราเองว่ามันตึงไมมันปวดมันมึนมันซึมมันเกร็งมันเครียดถ้าหย่อนไปเนี่ยมันจะฟุ้งมันจะเผลอมันจะพล่พอยนั่นแหละคือผู้ที่บอกเรา ถ้าพอดีเป็นยังไงเราจะรู้สึกพึงพอใจนั่งไปอย่างนี้นานๆแค่ไหนเราก็นั่งได้โดยไม่เบื่อแม้จะไม่มีอะไรมาให้เราดูให้เราเห็นไม่มีแสงสว่างเกิดขึ้นแต่เราก็ยังมีความรู้สึกเราพึงพอใจที่จะหยุดใจนิ่งๆอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้น นั่นแหละคือพอดีต้องจำนะลูกนะ้นนี่สำคัญนะจะฟังผ่านนะถ้าฟังผ่านแล้วมันเดี๋ยวเราไปใช้เวลาอีกหลายปนะีแล้วเรามีเวลาอยู่ในมนุษย์เนี่ยมันไม่นานเดี๋ยวกั็วันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลากันแล้วนะพอดีคือความพอใจพึงพอใจนะลุกนะอ ไปสังเกตูร่างกายต้องสบายกายสบายใจทางสงบคือไม่คิดเรื่องอื่นเลยโดยที่เราไม่ได้ไปบังคับแค่เราเฉยๆนิ่งๆทำตรงนี้ให้เป็นนะลูกนะถ้าเป็นตอนนี้เดียวบ่ายนี้ก็เป็นบ่ายแห่งความสมปรารถนาะ ทำตัวให้สบายทำใจให้มันสงบนิ่งเฉยยโดยไม่กังวลกับสิ่งแวดล้อมทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีภารกิจเครื่องกังวลมาก่อนทำตามนะลูกนะ เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องกลางบนเมื่อก่อนไม่เคยมีธุรกิจการงานไม่เคยมีครอบครัวเราอยู่คนเดียวนี่แหละอย่างสบายทำตัวเหมือนอยู่คนเดียวในโลกลืมดินอากาศฟ้า ที่นั่งไม่นุมนมนลเหมือนอยู่ในที่โลง่งโลงว่างๆกว้างๆเหมือนอยู่ในที่โลง่งโล่งโลง,โลงว่างๆกว้างๆที่แสนสบายคล้ายกับตอนที่เราอยู่ในวิมานของเราอะในเทวโลกสบาย เมื่อเราไม่มีเครื่องกลางบนใจมันก็ไม่ไปผูกพันไม่เหนียวนั่งอะไรจะเป็นคนจะเป็นสัตว,จตว์จะเป็นสิ่งของเราก็ไม่ผูกพันและเรามีสมบัติที่แท้จริงคือศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่ง มีเพชรอยู่เม็ดหนึ่งที่สวยกว่าโคตรเพชรใดๆในโลกใสสว่างกลมๆตอนแรกๆมันอาจจะไม่กลมก็ไม่เป็นไรจะบูดบูๆเบี้ยวๆก็ช่างแต่ก็เป็นโคตรเพชรที่อยู่ในตัวเรา ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นสมบัติของเรากลมบรอบตัวที่กระจิรไยแล้วเนะี่ยกลมบรอบตัวใสใสเหมือนเพชรใสใสเหมือนดวงดาวที่ใสใส สมบัติเรามีเพียงแค่นี้ทำความพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ที่ตรงนี้ในท้องเราโดยที่เราไม่ต้องก้มไปมองแค่เป็นเพียงความรู้สึกว่ามีอยู่รู้สึกเพียงแค่นี้เท่านั้น และทำใจเฉยๆเมื่อมันเป็นของของเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปมัมควานหาไม่ต้องไปสแสวงหาเพราะมันเป็นของเรามีอยู่เดิมแล้วและความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นแหละเรามีสมบัติใหญ่อยู่ในตัวแต่เราไม่รู้ตัวหรืกว่าเราเนี่ยรวยมีทรัพย์ภายในอยู่ อยู่กับตัวเราตลอดเวลาและในกลางทรัพภายในเลดวงใสๆนั่นมีบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่สมบูรณ์พราะงามไม่มีทิฏฐิมีอานุภาพที่มีประมาณอยู่กับเราตลอดเวลา อยากเจอเรารอคอยวันเวลาที่เราจะไปเจออยู่ในตัวเราบุคคลนั้นอยู่กับเราตั้งแต่เกิดอยู่กับเราก่อนที่เราจะมาเกิดแล้วก็อยู่กับเรามายาวนานทีเดียวคอย บันดาลใจให้เรานึกคิดแต่สิ่งที่ดีๆพูดดีและก็ททำดีแต่พราะความที่เราห่างเหินเหมือนมังกรห่างเหินไปนานเราจึงมีความรู้สึกเราไม่คุ้นเคยแต่บุคคลนั้นคุ้นเคยกับเราแล้วอยู่กับเราตลอดคอยปกป้องผองใหม่ ให้เราทำแต่สิ่งดีๆแม้ตอนช่วงสุดท้ายชีวิตก็เป็นเพื่อนแท้ของเราเป็นที่พึ่งของเราแลาจะเป็นผู้พาเราไปสู่เทวโลกคอยอยู่ยาวนานอยู่ภายในตัวของเราเป็นแต่เพียงเรา ทำใจให้มันหยุดนิ่งเฉยเฉยให้ถูกใจของท่านองค์นั้นที่อยู่ในตัวเราเพราะถูกใจเนี่ยพระใจของท่านอยู่ตรงกลางกายกลางท้องของเราตรงฐานที่เจ็ดย่าแรงแค่ใช้ระบบสมบัติแตะจะตึง แค่แตะแค่สัมผัสแต่ใจเบาเบาเหมือนคนนกที่ล่องลอยไปในอากาศแล้วก็ค่อยๆตกสัมผัสผิวพื้นน้ำหรือผิวพื้นดินอย่างนุ่มนวลละมุนละมัใจเราก็ตั้งแตะตรงกลาง อังทองนิดหนึ่งเบาแผ่วเบาสบายเบิกบานแช่มชื่นอยู่อย่างเนี้ยไปเรื่อยอย่าทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะแม้อย่างไม่เห็นท่าน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ทำอย่างเนี้อย่างเดียวสบายเบิกบานแจ่มชื่นผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนนิ่งอย่างเดียวสบายทำใจหลวม เมืออเราสวมผ้าหลวมๆกันแล้สบาย,บายเดี๋ยวมันจะถูกส่วนเองถูกส่วนต้องเองเราจะไปทำให้ถูกส่วนนะไม่ได้เรายังไม่ถึงขั้นตอนนั้นแค่ทำใจวางให้มันพอดี อย่างที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนิง่งนุม่มเบาสบายใจหลุมหลวมใช้ระบบสัมผัสแตะทำความรู้สึกที่กลางท้องอย่างนุ่มนวลละมุน,นละไมสบายแค่นี้แหละ เดี๋ยวใจก็จะค่อยๆปรับตัวละเอียดเข้าไปเรื่อยๆละเอียดเองซึ่งตอนนั้นกายเนี่ยมันจะขยายมันจะปโปรง่งไม่ทึบไม่แคบมันจะกว้างบางทีไปทางกว้างทางข้งขางาบางทีเหมือนตัวยืดศีรษะเหมือนก็จะไปชนหลังคา หรือฝ้าเพดานเมื่อเรานั่งอยู่ที่บ้านบางทีมันก็ยอ่อยุบลงมาติดพื้นหรืออะไรที่มันนอกเหอน,อนืออจากนี้ใจยืดใจย่อใจใหญ่หรือยุบลงหรือจะโยกเยก,กยังไงก็แล้วแต่เฉย เฉยอย่างเดียวในทุกๆประสบะการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะพบความอัศจรรย์ที่เราทำอย่างนี้ทำเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำมันก็ทำคือทำเฉยๆแต่เฉยเหมือนไม่ได้ทำอะไรเด๋ยวมันจะโล่งเองกว้างเอง ตัวพองตัวขยายเองตัวหายไปเลยเองแสงสว่างก็เกิดขึ้นมาเองแสงสว่างเกิดขึ้นใครจะไปสงสัยว่าใครเปิดไฟหรือใครเอาไฟมาส่องหน้เฉยๆรู้แล้วทาเป็นไม่จี เราเรียนวิชานี้ในระดับนักเรียนอนุบาลอย่าไปเรียนในระดับด็อกเตอร์ที่ต้องทำวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ว่าทำไมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นม้งอย่างนี้บ้งอย่างงอนบ้งอย่าเป็นคนช่างสงสัยเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาที่จะสงสัยเพราะเราเป็นนักเรียนอนุบาล อันตบานของความรู้ภายในทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองนะคิดไม่เป็นพูดไม่เป็นเฉยๆอย่างนั้นแหละเฉยๆอย่างเดียวเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จต้องจำนะลูกนะต้องจำเราไปฝึกฝึกตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวเราจะอัรส์ใจแล้วว่าโอ้ธรรมะเป็นของลึกซึ้งแต่ทำไมเข้าถึงได้แต่ก่อนเราได้ยินว่าธรรมะเป็นของลึกซึ้งเข้าถึงได้เฉพาะพระทุดงหรือผู้ต้องทิ้งทางโลกไว้ให้หมดไปออกบวชข้าป่าเขาลำนาไพรัยอย่างนั้น คิดอย่างนั้นก็ถูกส่วนหนึ่งแต่มันไม่หมดมันไม่สมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้ในทุกสถานที่เหมือนเราอ่านหนังสือที่สนุกในที่จอแจที่อึกทึกคือโครมบางทีเราเพลินเราไม่ได้ยินนะพอมีเสียงมาจากทางไหน,นทั้งๆที่มันจอแจมีคนเยอะ รถปิ่งผ่านไปผ่านมาต่างคนต่างพูดนกหูแต่เราไม่ได้ยินเลยก็แปลว่าเราสามารถทำได้ไม่ใช่เฉพาะพระธุดงที่เข้าป่าเข้าเขาอยู่ป่าเขาลำเนาไพรเช่นนั้นเราทำได้ในทุกคนทุกแห่งถ้าเราเข้าใจหลักวิชา ล้วเดี๋ยวเราจะอศัศจรรย์ใจว่าคนอย่างเราเนี่ยเข้าถึงได้เชียวหรือธรรมะเป็นของลึกซึ้งแต่ทำไมเราเข้าถึงได้ก็เออทำไมเราเห็นดวงในตัวได้ในท้องเห็นกายในกายได้เห็นพระธรรมกายในตัวได้ซึ่งอยู่กับเราตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนเก,กิดเราก็ะแต่งแต่เราเกิดมาจกนกระทั่งบัดนี้ออคอยเราอยู่แล้วท่านอยากจะให้เราเจอแล้วอยากจะมาพบเราเนี่ยมันจะเห็นเองมันจะเห็นเองนะจ๊ะเห็นเองเลยเพราะฉะนั้นกำลังบุญของลูกทุกคนน่มันมีเพียงพอแต่กำลังแห่งความเพียรขยัน ยังไม่พอกับไม่ถูกหลักวิชาถ้าเข้าใจหลักการอย่างนี้แล้วแล้วก็มันอยู่ตรงไหนเราก็ทาได้แล้วเมื่อเราทําได้แล้วเนี่ยเป็นแล้วเห็นแล้วทั้งหลับตาลืมตาก็จะไปอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้อยู่บนยอดเขาก็ได้กลางเขาเชิงเขา ชายหาดท้องทะเลอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆหรือไปในอวกาศไปตามดวงดาวต่างๆอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศอยู่ในที่ร้อนที่สุดอยู่ในครัวโลกที่หนาวที่สุดเราก็อยู่ได้เพราะเราทำเป็นแล้วเราเข้าถึงแล้ว พอหลับตาลืมตาเห็นพระในตัวแล้วเราก็ความบิติีและความภาคภูมิใจมันจะเกิดขึ้นบวลลภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนามาได้ฟังธรรมรับปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงนรรมมีพระรัตนตรัยในตัวที่เป็นที่พึ่งกับเราอย่างแท้จริงและเราได้เข้าถึงแล้ว เป็นอันหนึ่นองอันเดียวกันแล้วความภาคภูมิใจตรงนี้ปิติใจตรงนี้เป็นสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้เอาอะไรมาแ,กแลกเราก็ไม่ยอมและถึงตรงนั้นเนี่ยถ้าใครถามว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราก็จะตอบด้วยความปิติและภาคภูมิใจว่าเราอยากจะเป็นเราที่เห็นองค์พระ ใจข้าถึงพระรัานตรัในตัวซึ่งมันมีความสุขมากนั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขยืนเป็นสุขเดินก็เป็นสุขจะเอ็กซ์เซอร์ไซส์หรือทำกิจกรรมอะไรมันก็เป็นสุขจะทำมาหากินก็มีความสุขเศรษฐกิจกับจิตใจมันก็จะไปด้วยกันด้วยความเบิกบานทีเดียว เหมือนนกที่มีปีกซ้ายปีกขวาพาตัวครับโผล่ผินบินไปใ,ในทุกคงทุกแห่งในอากาศอย่างเป็นอิสระเราก็จะดำเนินชีวิตยอยู่ในโลกนี้ด้วยความผาสุขทั้งเศรษฐรกิจทั้งจิตใจก็ไปด้วยกันงานที่แท้จริงคืองานภายในเราก็ทำงานภายนอกแม้จะเป็นงานลองลงมาแต่เราก็ทำ อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นหลักวิชาคือยุดนิ่งเฉยเฉยสบายเบาเบ,บ,บายุดนิ่งเฉยเบาสบายทำใจหล,มล,มลวมๆพอเราเข้าถึงพระในตัวแล้วเนี่ยหลัจงจากนั้นเราก็จะศึกษาวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ คือวิชาสามนะ่ะเพนิวาสานุสติญาณความรู้ที่จะทำให้เราระลึกชาติผลหลังได้จุดตูปปาพาตยานวิชาที่จะทำให้เราเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้การวินไว้แต่เกิดได้อาศาวคยาญาณการทำขจัดกิเลสอาศาวะความโลภความโกรธความหลงในตัวเรา ให้มันบรรเทาเบาบ,า,บางกันทั้งหมดไปได้แล้วเป้าหมายชีวิตของเราก็จะแจ่มชัดทีเดียวแหละเราสามารถทำได้เมื่อเราได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวที่มีอยู่แล้วนะี่ะไม่ใช่เราไปทำให้มีหรือปรุงแต่งให้มีแต่มีอยู่เพียงแต่เพียงเราไม่รู้ว่ามีและก็ไม่เฉลียวใจว่ามีของดีอยู่ในตัว มีกายคนหนึ่งอยู่ในกายเราหรือได้ยินได้ฟังมาก็ไม่เชื่อหรือเชื่อแต่ไม่ลงมือปฏิบัติหรือปฏิบัติแต่ก็ไม่เอาจริงหรือเอาจริงแต่ไม่ถูกหลักวิชามันก็เข้าไปไม่ถึงแต่จริงๆแล้วทุกคนสามารถทำได้ถ้าทำได้วันนี้แล้วก็เข้าถึงวันนี้ เราจะอบอุ่นมีความร,รู้สึกเราจะปลอดภัยจากทุกๆภัยทั้งภัยในอบายภัยในสังสารวัฏมันจะมีความสุขเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยาจ่ายของเราพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าบอกจะไม่ไปแรมราตีที่ไหนจะหยุดใจเข้าไปสู่ภายในเพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม ทางกยุทธของท่านไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละและมีสิ่งที่น่าศึกษาเ,าเรียนรู้กันอีกเยอะเป็นความรู้ภายในเมื่อเราออกทะเลลึกทะเลกว้างทะเลที่ไม่มีฝั่งไม่มีขอบเขตได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรต่างๆเราก็จะรักรศาสนารักพระพุทธศาสนาจะเทิดทูนจะยกย่องจะรักเพื่อนมนุษย์ อย่างแท้จริงอยากให้ทุกคน,นได้เข้าถึงธรรมอย่างที่เราเข้าถึงนั่นแหละมหากรุณามันจะเกิดขึ้นเองเมื่อเราเข้าไปถึงพระธรรมกายแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราหยุดเฉยๆนิ่งๆสบายๆต่างคนต่างทำกับไปเงียบๆะลุกนะ